นะคะเสื้อผ้าสวย
สวยๆนั้นนะแม่
เออ
นี่แม่ใส่ได้เปล่า <laughs> ใส่ได้นะ
คงไม่เอาหรอกเยอะแล้ว
แล้วอย่างเด็กๆเขาลงสวนอ่ะเขาอยากได้มากเลยเสื้อ
นะ
อืมเด็กผู้ชายอ่ะ
มันมีเสือผู้ชายบ่ครับ
ไม่รู้แม่แม่มีหรือเปล่าหนูก็ไม่ได้ดู
เสื้อผู้หญิงมั้ง
มีแต่ของผู้หญิง
หนูก็ไม่ได้ดู
เออ
เสื้อเป็นเสื้อยืดอะเขาใส่เขาชอบใส่
เพราะ เพราะคนที่มาให้ก็เป็นผู้หญิง
เหรอ
เนี่ย walking
เนี่ยเห็นไหม
เออ
นะแม่เนี่ย
สวยสวยอย่างเงี้ยเนี่ยแม่
นี่สวยนะ
เนี่ยสวยจะตายนะแม่นะ
อืม walking
ผ้านะมันมันจะไปรื้อมันก็จะรื้อหมดไง
เนื้อดีทั้งนั้นนะ
ใช่
ใช่มีแต่สวย
เออ เป็นเป็น
เดี๋ยวจะให้แม่คัดออกทีหนึ่งเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เป็นลูกค้าตลาดนัด
ๆเหรอ
แล้วแม่เราคัดออกเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เดี๋ยวเราลองลองคัดดู
ผ้าเขาสวย
แม่ทัน ลองคัดว่าใครใส่ได้นะ
เออ
ใช่
เออแล้วก็แจก
แม่เขาจะคัดว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเวลานั่นเขาไม่มี
เออ
ก็ต้องคัดแล้วเดี๋ยวเวลาเขามาขอก็ลือให้เขา
เสื้อผ้าเขาอาม เราจะไปได้ให้เขา
เออ
เอาโหลด
ใช่
ใช่
ง่าย
อัน
ใช่
ดี
นั้นได้ใช้แน่นอน
เออ
ใช่
เนี่ยก็บอก นี่จักเสือ
เนี่ย
ถ้าอยากได้จักเสือแขนยาวนะเขาลงสวน
ไอ้พวกลงสวนมันจะเป็นผู้ชาย
เหรอ แขนยาวไม่มี
แม่เห็นเจ้ที่ผู้ชายเป็นสองตัวนะ ไหนมา
ใช่ที่กางเกง
อ๋อ
ถ้าเราเอาไปให้เขาคุ้มเราเขาก็จะคุ้มหนู
มีกางเกงในเหรอครับ
หนู
มาเก่งนะ
มีมีไหมมีไหมแล้ว มีมี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มี
อันนี้ของผู้ชายมีมันเป็นผู้หญิง
เออ
นี่เกง
มีไหม
นี่เกงผู้ชายนะ แต่ได้เปล่ากางเกง
โอ้ย ผมไม่ค่อยเอาหรอกถามเขาได้เลย
ของพี่ยุก็เอามาเขาก็จะเก็บไว้ให้พวกคนงาน
ผ้าเขาดีๆนะแม่
ผ้าเนื้อดีนะ
เอาแม่
ก็แม่นหยังดอก
แม่ แขนยาว
มันบ่แม่นหยังดอก
เออนั่นแหละเก็บไว้เลย
เออ
แม่อามแขนยาวเก็บไว้ให้พวกลงสวน
เนี่ยแม่
เออ
ไปลงสวนนะ
ผ้าดีด้วย
เข้าสวน
ใส่ได้
ไอ้นั่นมันอยากได้
ฮะ
ไอ้
อันนี้มีแต่ของผู้หญิงนะ
ไอ้เหนียว
เขาสวนนะ
อยู่นี่ใส่ได้พี่เนี่ยใส่ได้
ผมตังค์ให้ผม ผมไม่เอา
มีแต่เสื้อยืดกางเกง
วางไว้ในสวน
เออ
เออนั่นสวย
วันนี้ถูกหวยเลี้ยงแม่งทั้งห้องครัวแหละ
ใส่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่แม่
เออแล้วแม่ใส่ได้พอดีเลยนะ
แม่
ใส่ไม่ได้
<laughs> เสื้อผ้าเนื้อดีนั่นแหละ
อืม
อ้าว
บ้านหลังเดียวนะเนี่ย
เหรอ
ไม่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 
หลังหลังเดียวกับเจ้า
ใช่ใช่
นะ
ใช่
เสื้อผ้าบ้านหลังเดียว
หลังเดียวเขา
คนแถวบ้านนี่แหละ
ผมเลี้ยง
คนลาดลีเหมือนกัน
แม่
เลี้ยงทั้งบ้านเลย
นี
พี่วันนะฮะพี่วัน
่
อยู่วัดเพลง
นี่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 
เออ
มีกระเป๋าด้วย
เพราะว่าเสื้อผ้าที่บ้านเยอะ นี่ สามสาม สามกระสอบ
อันนี้พี่หน่อยน่าจะใส่ได้นะ
อืม
นะ
ป้า
ของเขาเลี่ยมๆอย่างนั้นเลยนะ
เจ็บหัวเข่า
คุณแม่
เยี่ยมสะอาด
คุณแม่ของเขาเลี่ยมๆอย่างนั้นเลย ใส่เสื้อผ้าเลี่ยม
เขาแม่ ใส่ทักไปเดี๋ยวนี้แหละเอาขึ้นเขาหมด
น่ะ
ใส่ซักหมอเลย
แม่ก้อง
เออเสื้อกล้ามให้หนู
แม่ก้องสะอาดค่ะสะอาดด้วย
มาให้พี่หน่อย เออ
เนี่ย
พี่หน่อยเขาชอบใส่เสื้อกล้าม
เออ
ใส่นอน
แล้วมันยืดนะ
อืม พี่หน่อยเขาตัวใหญ่ไง
อ่า ใช่ สะอาดตัวเล็ก
นี่ผู้หญิง ผู้หญิงหรือผู้ชายเยอะ
ที่นี่เหรอผู้ชายจะเยอะกว่าผู้หญิง
ผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงนะ
ผู้ชายเยอะ
เดี๋ยวนี้เสื้อผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดอะ
กางเกง
อันนี้พี่หน่อยใส่
เออ
นิ่ม เสื้อผ้าเนื้อดีเนาะ
ให้หนูใส่เหรอแม่
หนูว่าแม่
<laughs>
ตัวนี้เจ๊งกระเดะเลยนะแม่นะ
เออ
ฮะ เนี่ย
เออ
อะไร
ต้นแผงมีรางวัล
แล้วขึ้นตัว
ไม่มีเลย
ได้เอา
เอาเต็ม
ไหนฮะ
ของเต็มบ้าง
เลย
อันนี้แขนยาวยาวคือจริง
เออเธอได้แขนยาวก็ดีนะเข้าตู้
แต่ไม่หยกชอบใส่
ไม่ยกไปไหนอ่ะ
นิ่มนั่นน่ะ
ฮะ ลองเอาเขาไปชิม
เรื่องนี้อร่อยเลยนะแม่นะเนื้อหมู ไม่มีใคร
อ่ะลองชิมดู
ไม่นิ่ม
ไม่เป็นไรหรอก
ส่วนมากส่วนมากเสื้อจะเยอะกว่า
สวยนะแม่นิ่มนะ
อ่ะลองชิมดู
เนี่ย
น้ำอ่ะ
แม่ได้ให้ปูเนี่ย
โอ้เนี่ยสวยสวย
จะให้ปูก็ได้
สวยนะ
สวยนะบอกไว้ก่อน
ไหนไหนลองเทียบดิลองเทียบดิ
แม่ก้องใส่เลย
โอ้โห
แม่ก้องก็สวยนะ
นี่
ลองใส่ให้ดูนะเดี๋ยวจะเป็นหุ่นให้นะคะทุกคนนะ
หนูว่าแม่ก้องก็สวย
เนื้อดีมากเลยนะ
เดี๋ยวจะเป็นหุ่นให้นะคะทุกคนนะ เป็นไม้แขวนเสื้อให้ก่อนนะคะ
ดู นู่น อุ้ยพอดีเลย
เออแม่ก้องสวยนะ
ราศีจับเลย
นี่นี่จะเป็นหุ่นให้นะคะ
ใช่
ต้องให้ปูปูตัวเล็กกว่าเนี่ย นี่มันตัวใหญ่แล้วเนี่ยพับหมดแล้วเนี่ย
แต่สวยนะเนี่ย เหรอ
ไอ้ปูจะใส่ได้พอดีเนี่ย
มันมันก็มันก็ทรงนี้แหละเนี่ย
เออ
เห็นไหม
โอ้โห
สวยสวยแม่นิ่มสวย
ไอ้ปูมันจะใส่ได้พอดีเลยแม่ตัวนี้นะแม่นะ
สวยสวย
อยู่บ้านก็ซื้อไว้ตัวนึง
ของยี่ห้อด้วย
สวยยี่ห้อ
แม่ทันใจอ่ะ
ของยี่ห้อซะด้วยเนี่ย
แน่ๆรุ่นรุ่นรุ่นนั้นก็มีเนี่ยรุ่นคนที่นั่งอยู่เนี่ยมีนี่นี่นี่คนอ้วนนี่
ของไอ้แม่เหรอ
นี่นี่ในนี้เลยนี่
อันนี้ไว้ให้ปูมัน
อืม
โอ้นี่สวยตัวนี้สวย
สวย
ผ้าอุ่นๆแม่กล้องเนี่ย
สวย
แต่แม่แม่เลย
โหไหนไหน
ต้องให้
ไหนดูดิ
แม่
เทียบดิ
ผอมๆเนี่ยผอมๆใส่
ไอ้มิ้นท์น่ะเนาะ
เออน่าสวย
สวย
สวยเอ๊ะ
โอ้โห เนี่ย
ไอ้มิ้นท์มันใส่ได้เนี่ยไอ้มิ้นท์มันจะขอบ
ถ้าแม่กล้องผอมหน่อยนะหืม
ใช่
คิวเลย อันนี้แบบนุ่งกางเกง
เข้าไม่ได้เนี่ย
กางเกงตัวเดียว
ต้องให้ไอ้มิ้นท์อันนี้ตัวนี้ไอ้มิ้นท์ใส่
แม่กบแม่กบไปไหนล่ะแม่กบเอาว่าตัวเนี้ย
เออเนี่ย
อ่ะแม่กบมาแล้วแม่กบตัวนี้สวย
อ่า
อ่า
รุ่น
ผู้หญิงดิ
รุ่นสมจิตก็มีนะสมจิต
จะกินข้าวแม่กบแม่ทัน
อ่าลองลองใส่ดู
แม่กบตัวนี้สวย
ไหนลองเทียบดิลองเทียบดิ
เทียบก่อนแน่ใหม่ด้วย
โอเคขอบคุณมาก
เดี๋ยวหนูเลือกให้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ปะขอแค่นะ
วางไว้นี่นะ
เนี่ยแม่แกใส่ได้
มันวิ่งเกินแม่ก็อยากได้เสื้อผู้ชายสองตัวผู้ชายสองตัวเอาให้ไอ้หาเต้มัน
แม่กล้องตัวนี้น่ารักนะ นะผ้าดีด้วย
ยังดีนะตัวใหญ่ๆมานะ
อืมมีหลายไซส์
อ้าวแม่กล้อง
มีแต่ผ้าปูใช่ไหมแม่น่ารักใส่น่ารักน่ารัก
เนี่ยแม่กล้องใส่ไม่ได้ตัวนี้มันยืดนะแม่กล้องตัวนี้มันยืดนะ
ถ้าใส่นะ
ฮะ
ถ้าใส่วิ่งตามเราเนี่ย
เอาไว้ใส่นอนนะเนี่ย
ให้สมจิตใส่ได้ สมจิตใส่ได้ปะเนี่ย
จะชอบเปล่า
มาดูดิ
ใส่นอนเขาไม่ชอบกระโปรง
ไม่ชอบ
อ้าวแม่กล้อง
โอ้นี่ก็สวย
อันนี้ก็สวยเนี่ย
ใส่ใส่รักมากแม่ป้ายังแขวนอยู่เลยแม่เนี่ย
เออป้ายยังไม่แกะเลย
ต้องคนตัวใหญ่
ตาห้าตาวี
เออใช่จริงจริงจริง
เออลุงวีลุงวีใส่ได้พอดี
นี่วีเลยเนี่ย
สวย
ป้ายังไม่หลุดเลย
เดี๋ยวคัดคัดไว้
ป้ายไม่หลุด
ดูไซส์ผู้ป่วยแต่ละคนนะ
แต่ว่าซื้อมายังไม่ได้ใส่
ใช่
แม่ทันกับแม่นิ่ม คัดเสื้อผ้าไว้ให้กับผู้ป่วย
อันนี้ไม่ได้มันจะใส่ได้ป่ะวะ
แม่กบ แม่กบไปไหนแล้วตัวนี้แม่กบได้ไหม ไม่ทัน
เนี่ยยาย
เนี่ยแม่เนี่ยแม่นี่แม่
ใส่ได้เปล่านี่นี่
แม่อีกตัว
รุ่นยายรุ่นยาย
ยิ่งใหญ่เยอะเลยเนี่ย
นี่นี่รุ่นยายเยอะแยะเลย
เนี่ยหนูได้แล้วเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้สวย
ใส่ได้พอดีเลยเนี่ย
ไหนคนสวยใส่อะไรก็สวยหมดเลย
เออยืดยืดนี่ใส่ได้อยู่
เออ
ฮะ
เอาแล้วนะคะขอบคุณมากเลยได้แล้วตัว
แม่
เออ
หนึ่ง ขอบคุณมากเลยได้แล้วเสื้อตัวหนึ่ง
แม่เนี่ย
ขอบคุณพี่วันนะพี่วัน
จ้าขอบคุณพี่วันนะคะ
อืม
แม่เอาบอตัวนี้
เออแม่
แม่เรียกไว้ให้
พี่วัน
เสียว่าเป็น
อยู่อำเภอวัดเพลงฮะ
บอกให้แม่เลือกให้
เสร็จแล้ว
ราชบุรีคนบ้านเดียวกันนะฮะ
บอกให้แม่เลือกให้เขา
แม่เรียกไว้
เนี่ยแม่สวยนะแม่ตัวนี้นิ่มนะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่า
เป็น
ให้ไปเอาเสื้อผ้าที่บ้าน
รัก
เมื่อวานนี้
นี่แม่กบ
จ้ะโอ้โห
โอ้
อุ้ยสวยเว้ยตัวนี้
แม่กบ ไปนอนเอาไว้ใส่นอน
โอ้โห
ตายแล้ว
<laughs> ตายแล้ว
เขาว่ากระเทยบุกว่าวะวิว
ตัวนี้เสียดายว่าแม่กบไม่ได้ใส่พวงกับแม่กบพอดี
ฮะ
เอ
เลย
โอ้
อ
โห
สวยนะ
อืมอ่า
โอ้โห
แม่กบอันนี้ก็สวย
ตีที่มากับตัวใหญ่
กบชอบไหมแขนยาวนะ
มาครับตัวใหญ่
เอาไว้ใส่หน้าหนาวผ้าดีๆทำไม
ใส่ได้ เลย
เสื้อดำก็สวยนะ
โอ้โห มีแต่เสื้อผ้าดีทั้งนั้นเลย
สงสารมันอ่ะ
เนื้อดีทั้งนั้นเลย
อืมได้กบเอาไว้
ยาย
เสื้อยืด
ในนี้เนี่ยเข้าส่วนเข้าอะไรได้ใครตัวเล็กๆบ้างอ่ะ
เรียกพาไป
เนี่ยได้หมดแล้วเนี่ยใครตัวเล็กๆบ้างอ่ะเข้าส่วนได้เลยนั่นนะ
ไปเชิญ
นะทำงานเนี่ย อุ้ย
ประกบประกบได้กี่ตัวแล้ว
แม่นี่มันก็
เอาไหนนั่น
มา
เอาไหนคิดยังก่อน
เอามาหมดเลย
คิดยังก่อน
นะสะอาดสะอาด
มันมีเสื้อผ้ามาใส่สอง
ให้เตยแม่
ซื้อมายังไม่ได้ใส่เลยมั้งนั่นน่ะ
สะสะอาดนะ
ดูที่น่ะ
อ่า
สะอาดแม่นี่ยังไม่ได้ใส่
ยังไม่ใส่เลย
เขาบอกว่าไม่ได้ใส่
ใช่ เขาบอกยังไม่ได้ใส่เลย
ยังไม่ได้ผ่านการใส่เลยแม่
เขาบอกยังไม่ได้ใส่
นั่นแหละแม่เห็นไหมน่ารักน่ารักแม่จะได้ไหม
<laughs>
เออแม่เหมาะเลยแม่
กินนี่ปะยังกินนี่อยู่นะ
แม่แม่ใส่ได้เลยแม่
ยาย
นั่นแหละเห็นไหม มา
ขอให้ยายยายบอกขอให้ยาย
ยายมั่งยายมั่ง
ขออย่า
อ่าไม่ทันก็ใส่
อ่ะ
เออ
ได้ใช่ไหม
อันนี้คุณผู้หญิงมันใส่ไม่ได้ เป็นกางเกงในผู้หญิง
เฮ้ยแม่
อันนี้ให้เตย
เออ
แม่ เกิดมาเป็นหลานแล้วเขาใส่ตัวนี้มาแล้วมามาเปิดข้าวนี่เขาจะกล้ากินกันไหม
ให้ทำให้ให้ ให้เขาแล้ว แม่เขาเอาแล้วสองตัว
เออแม่สองตัว
อันหนึ่งให้เตย
เปิดมือจะเอาเราเป็นเฉยเฉย
อ่าไม่
เปิดเปิด
เบิ่งเฉยๆอ่ะ
อืมเบิ่งเฉย
เบิ่งเฉยๆเบิ่งเฉยๆก็
เอ๊ะมึงต้องตัวนี้
ๆแม่ แม่
no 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 no
นี่แม่เอาป่ะ
ตัวใหญ่ไม่ใช่ผมตัวใหญ่ขึ้น
ตัวตัวใหญ่ไหมใส่สบายนะแม่เนี่ยแม่ใส่ได้
เออ
น่ะเห็นไหม
เนี่ยดู
ใส่ได้ ใส่สบาย โอ้ตัวนี้แม่กบตัวนี้ก็น่ารักนะ
โอ้อ้วนขึ้นนะเนี่ย
ตัวนี้อย่างสวยเลย
คุณได้ละ
ฮะ
ประกบอ้วนขึ้นนะ อ้วนขึ้นเปล่า
โอ้ย
กลับบ้านไปแล้วเที่ยวหนึ่ง
ฮะ
เรากินไหมแบบเนี้ย
กลับบ้านไปเที่ยวหนึ่ง
อย่าอย่าเอาอย่าเหลาอย่าเหลา
กลับบ้านไปแล้วเที่ยวหนึ่ง
แม่แม่นี่
เออ
เข้าตัวนี้แม่ตัวนี้ของเข้า
น่าจะใส่ไม่ได้
แม่เนี่ยมันลื่นดีใส่สบาย
ตัวนี้
เออ
โอ้เสื้อผ้ามันแจก
อยากได้แต่ เป็นกางเกง
เหมือนกับตัวเองจะใส่ได้งั้นแหละ
อยากได้แต่เสื้อให้ลูก
ไม่ต้องไม่ต้องได้นะ
เรียกเลย
เพราะเอวมันใหญ่ตัวนั้นนะเออ
พอดิ
นะ
อย่างเงี้ย
ดูที่สีต้องใส่ไม่ได้
แม่กบจะขอ
ผูกเอว
ใส่ไม่ได้
ใส่ได้นี่มันยืดนี่มันยืด
เอาเข้ากับตัวนี้
อันนี้อันนี้เอาไว้ทำน้ำทำไหมลูก
ใส่พวกหัวเราะไตหาทั้งกบใส่กระโปรง
ป้าใส่ได้มันยืดตัวเนี้ย อ้าวแม่ก้องแม่ก้อง
ห้าหมื่นสองครับผม ใช่
ตัวนี้สวย
ห้าหมื่นสอง
แม่ก้อง
เขาไปขายได้ยี่สิบบาทมือสองตลาด
โหนั่นสวยนะ
อืมพี่แม่ก้อง
วัดคอได้ก็ใส่ได้
ฮะ
ไว้ขอได้นะพี่แม่ก้อง
นะ
ให้ยายถูกใจยังให้หลาน
ไม่ได้หรอก
เออเนี่ย
ใส่เกี่ยว
ให้ผู้ชาย
ถูกใจ
เออ
น้ำเลย
เออใส่ได้มันยืด
ได้ได้ไหม
เออ
ได้แม่ก้องสวยด้วยนะเออมันยืด
ยืดยืด
แม่ แม่ใส่ได้อะแม่ลองดูดิ
เออ เออ
แต่แม่ใส่ได้นี่มันนิ่มอุ่นๆ
เออ เออ
แม่นี่อีกโอ้ย นี่ได้เลยเนี่ย
ยายใส่ได้ ยาย
โอ้
แม่
ใส่ได้
ประกบ
แม่ใส่ได้เนี่ย
ประกบกี่ชุดแล้วนะ
แม่แม่แม่
กี่ชุดแล้ว
ของตัวเอง
<laughs> เออ
กางเกงสองตัวกระโปรงตัวหนึ่งพอแล้ว
แม่
ถูกใจเลย
แม่
แม่เออนี่ไงท่าน แม่ใส่ได้ปะตัวนั้นมันได้ตัวเล็กเนี้ยตัวนี้แม่ตัวเล็กเนี่ยเอาตัวนั้นเอาตัวนั้นมา
วัยรุ่น
น่ารักไหม
เออคนละตัว
น่ารักมากเลย
ใส่ได้ผม
ได้มันยืด
ใส่ได้
หนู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 ก็ใส่สายนี้แหละ
ใส่ได้
ให้ลูกให้ลูก
ไม่อาเป็นตัวเล็ก
ให้มันก็ใส่นะบอกว่าผมมีเกีย ดูดูตัวนี้
มันยืดมันยืด โอ้โห นี่ใส่ได้มันตัวไหน
เฮ้ยเอา สวยนะนะก็ของค่อยอ่ะแต่มาดูกันนะ
เนี่ยยาย
พับพับ
ยายลูกชายใส่ได้เปล่า ยายเนี่ยสีแดงใส่ได้ไหม เนี่ยสีแดงใส่ได้เปล่า
ไปเลยเลยอันนี้
กระโปรงกระโปรงใส่ได้สวยนะ
เดี๋ยวเราก็สวย
โบโบสวย
มันหมดสับได้เนี่ยเอามาใส่เรา
อันนี้แขนยาว
อพยพแล้ว อพยพแล้ว
กางเกงมีไหมยายใส่เนี่ย
นี่นี่คัด
อันนี้แขนยาวไปทำส่วนได้
ด้วย
ลายมัน ตัวนี้สวยนะอุ่นนะแม่ได้ตัวนี้แม่แม่ทำแขนยาว
แขนสั้นแขนยาว
แขนยาวแขนยาว แม่กดดูดิ
ยายกางเกง
หมดแล้ว
แม่ตัวนี้สวยมาก
กางเกง
เสื้อ เสื้อกันหนาว นี่เสื้อกันหนาว
ใช่
มีแต่ตัวสวยๆนั่นเลย
ตัวนี้อุ่นนะ
นะ มีตัวสวยๆนั่นเลย
พี่มาลิกางเกงยีนมีไหม
กางเกงยีนเหรอ
กระโปรงก็ได้พอใส่ได้ไหมแบบนี้มัน
ขาสั้นเลย
สมจิตเอาเปล่า
ไม่ได้กลับบ้าน
สมจิตเอาไปเนี่ย
เพราะไปก่อนแบบนี้ใส่ได้ไงยังไม่แก่
โอ้ยใส่ได้
น่าเกลียดบังเลย
เออนี่นี่ใส่ได้ไหมนี่สีดำอ่ะ
เอาสมจิตใส่ไม่ได้ตัวนี้
เล็กนะ
นี่
อันนี้กระโปรง
ได้ได้ไหมนี่ได้ไหม
มาดิกูเก็บไว้ให้ลูก
กระโปรง
ดู
กู
ลูกที่ไหนอะ
อันนี้กระโปรงอันนี้กระโปรงอันนี้กระโปรง
ไม่ลูกกู
ไม่ใช่กางเกงมันเล็กน้อยไปซื้อ
ใส่เอง
เนี่ยหนู
ที่ไปค่าที่
หนูเก็บไว้มันสอง
สีดำแล้วก็นี่
ได้พอแล้ว
ตัวแล้ว
กางเกงในอะไรเงี้ยเสื้อชั้น
สองตัว
ว่าต้องเอาว่าน
ในอ่ะ
สามตัวตัวนี้
เสื้อผ้ามีเปล่าไม่มีหรอก
นะนะ
ใส่ได้
หน้าหนาวไม่ได้มีใส่
อะไรเสื้อเสื้อ
เนี่ยอย่างเงี้ยนี่ลูกแม่ของค่อยค่อยใส่แบบนี้ได้ไง
ไม่ได้เราก็ใส่เอง
เสื้อเสื้อ
เออถ้าใส่แบบนี้เลยอย่างเงี้ยก่อนกลับบ้านสามอาทิตย์
มาถุงมาถุงมา
อันนี้แม่เก็บไว้นะแม่เนี่ย
กางเกงมาดูเกงมาดูดิ ไหนไหนกางเกงข้างล่างเอามาดู
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มอ่อมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ